ที่ตัดไม้ตัดหยังฮะ ตัดถ่านฮะ
บ่มีหยังมีแต่ผ้าแล้วก็เลื่อยก็มีแต่ยืมเอานำเพิ่น ยืมเอานำใกล้นะ
อ๋อเดือยนี่ยืมของเพิ่น
โดย
เดือยโง่เฮานี่บ่
แบบเลื่อยเงาะนี่แหละ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เสียงก็อยู่ที่บ้าน หลงนาคำพี่น้องเอ๋ยเมืองไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต บ่เสียงก็เข้ามา แวะถามไทยน้องธงอีกก่อนพี่น้องเอ๋ย โดยก็ถือว่าป้าโตพี่น้องเอ๋ยเนาะตั้งแต่ นานเติบเลยเนาะบ่เสียงบ่ได้แวะเข้ามาถามไทยน้องเพิ่น โดยเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ชีวิตเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานราบรื่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ โดย ก็ตัวนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ๋ยมาฮอดหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นซนได้เนาะ กระต๊อบนี่แหละแต่ว่าคือเงียบเหงาแท้พี่น้องเอ๋ย เพิ่นไปหาดำให้ดำหน้าเบิดบ่เนาะ โดยแต่ว่าน้องธงน่ะอยู่พี่น้องเอ๋ย โดยอันนี้ก็ยังสิเป็นกระต๊อบหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นซนอยู่เนาะ นี่แหละ โดยฮะโอเคพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มา อัปเดตถามไทยน้องธงอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย โดยก็มี พ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละถามมาว่าอยากให้บ่เสียงก็มาอัปเดตน้องเพิ่นแหน่ว่าซั่น เป็นจังใดต่อเนาะชีวิตเพิ่นกินอยู่กันแบบใดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าย แดดร้อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะมามื้อนี้ก็ผู้ ป๊อด แดดแห้งบัดนี้ โอเคพี่น้องเนาะ โอ้หม่องเพิ่นส่วนเพิ่นนอนเนาะพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าหน้าเพกันเนาะ ไปอยู่ อ้าวอยู่นี่เนาะ <laughs> สบายดีเนาะ
สบายดี
โอ้ยน้องธงเนาะอายเจ็บไหมนี่เด้อ บ่ได้พอกันแต่หึงเลยเนาะเป็นจังใดเนาะอยู่กินจังใดซุมื้อนี่ล่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ก็เฮ็ดทานคือเก่านี่แหละ
เฮ็ดทานบ่
โดย
อ๋อ เพราะว่าอ้ายก็บ่ได้เข้ามานานนี่เนาะ ส่วนหลายก็อันมีทางบ่ยาวเข้ามาถาม คือบ่ค่อยอยู่บ่น้องบ่ค่อยอยู่บ่
ก็ บ่ได้อยู่ ตอนนะ
อ๋อช่วงพักหนึ่งน่ะบ่ได้อยู่เนาะ
โดย
อ๋อ ช่วงนี้ก็ยังเฮ็ดทานเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปอันรับจ้างดำให้ดำนาบ่เนาะ
บ่ได้ไป
อยู่บ้านนี่บ่ได้มีบ่ รับจ้างดำนาอยู่บ่
มีแต่แถวบรรทัดเนาะ
แต่บ้านธาตุ
โดย
เนาะก็ยังตอนนี้ก็ ฟ้าฝนตกลงมาเป็นจังไดหม่องส้นหม่องเซา
ก็ มันจะหัวอยู่
เปียกอยู่บ่ล่ะ
บ่เปียกปานใดมันหัวน้อยเดียวนะ
แต่มันรั่วอยู่เนาะ
โดย
ดีเลยล่ะเนาะคันว่ามันห่วยแห้งมันก็สิ อย่างเงี้ยเจ้าก็ยังนอนอยู่นี่ตลอดเลยบ่ตอนนี้ฮะ
โดย
เพราะว่าทางอันบ่ยาวเข้ามายามใดเพิ่นว่า บ่ค่อยเห็นเพิ่นว่า ก็สิเข้ามาอัปเดตถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันนั่นแหละ แต่ว่า มาบ่เห็น มื้อนี้นั่นได้อันหยุดบ่น้องหรือว่าจังใดมื้อนี้ฮะ
พักก่อนแล้วก็เข้าไปตัดอีกพื้นก็ตัดเอาแถวใกล้ๆนี่ รถป้าเพิ่นเพแล้วก็เลย
โดยตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอันทานอยู่เนาะ
โดย
ทานแบบคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นจังไดเนาะอันแบะเป็ดไก่เฮา แบะพื้นอยู่บ่หรือว่า
ไก่ก็มันไปหากินนะ มีแต่ตัวเดียวนะมันออกลูก
หม่องอยู่เพิ่นพี่น้องเนาะมีแต่ปลา เป็นปลาหน่อไม้ใดเด้นี่เนาะ แม่นบ่เนาะ
โดยมันไม่ไหลแล้วนะ
ไปหาหน่อไม้ได้แล้วมาต้มเนาะขายตลาดแลง
อย่างเขาไปซื้อ
โดย เฮ็ดทานนำเนาะ นี่ก็คอกไก่ ถือว่า โอเคอยู่นี่ก็เนาะแต่ว่าไก่ก็ยังบ่ทันได้แพร่พื้นได้พอปานใดเนาะ เงียบเนาะยายบ้านข้างนี้เพิ่นไปไสเบิดล่ะ
เพิ่นเมื่อดำนาอยู่บ้าน
มือลำนาบ่
โดย
นี่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ทำให้ลำนา พอฟ้าฝนก็ตกลงมาเลย น้องธงเคยไปเฮ็ดงานแบบในร้านอาหารนี่หยังชื่ออยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
เรียกว่าไปขายชิ้นหมูชิ้นหยังคือน้องรัตตีเคยไปแบบนี้อยู่บ่
ไม่ได้เฮ็ดก่อสร้างบ่เคยขายเครื่องแบบนั้น
บ่ถนัดเนาะ
โดย ยังบ่มี
แม่นอกหักบ่ <laughs> ยังโสดอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
โดย
น้องธงพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้มีผู้สาวมาจีบบ่ล่ะ
บ่มี
อ้าวเนาะคือคนก็คือ ผู้รอผู้นั่นอยู่บ่มีแม่นบ่ <laughs> ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ยน้องธงกันเนาะ อยู่กับต๊อบนี่แหละมองดีมองเก่ามองเดิม เนาะ เงียบเหงาเนาะมาบัดนี้บ่คึกคืนคือแต่เก่า
เข้าไปดำนาไปเลย
ดำไร่ดำนาเบิดอะเนาะ
โดย
แต่ก่อนมาแวะมาเล่นน้ำนี่ยายนี่อยู่เต็มอยู่หมอง เป็น ปุ่มน้ำคลองนี่ แต่คือสวดอยู่มาบัดนี้เงียบบาดนี่ ถือว่ามาแต่เฮ็ดตัดไม้แล้วก็พักผ่อนในตอนแลงก็ไปต่ออีกบ่ล่ะ
โดย ตอนแรกอยากได้ว่า ตอนนี้ยังแดดมันยังร้อนอยู่
โดย เนาะอันทางน้องนะเพิ่นก็มาหาเจ้าอยู่บ่ตอนนี้ก็
ก็มาอยู่
มาเล่นมาเที่ยวอยู่เนาะ
โดย
อันน้องน้อยอีกผู้หนึงเพิ่นยัง ชื่อหยังนะที่เพิ่นเรียนฮะผู้นั้นน่ะ
น้องลินน่ะ
น้องลินบ่
โดย
เพิ่นก็ยังเรียนอยู่บ่ตอนนี้ฮะ
เพิ่นพักแล้วเพิ่นอยู่นำแม่พุ
อ๋อ
เพิ่นไปอยู่นำแม่แล้ว
ตอนนี้มาได้อยู่นำแม่บ่
โดย
เอ้าคือบ่มาอยู่นอนมาอยู่นำเจ้า
แล้วแต่เพิ่นสิมาอันนี้ก็ คันเพิ่นมาก็ เพิ่นอยากอยู่นอนอยู่พุ่นก็นอนเพิ่นอยากนอนพี่ก็นอน
คือว่าแหละอันเป็นผู้หญิงเนาะ
โดย
คันมาอยู่กระต๊อบนี่ก็ เพราะว่าทั้งยายนี่ก็บ่อยู่เนาะเพิ่นก็เมือดำนาอยู่บ้าน อยู่ยากอีกเนาะ
โดย
อันตราย ตอนนี้เพิ่นอยู่นำแม่แล้วตอนนี้เนาะ ดีแล้วนะเนาะ แต่เจ้านั้นอยู่นี่ตลอด
โดย
<laughs> เป็นจังไดเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วว่ามื้อนี้เจ้า
กินแล้ว
ใครดอกเป็นหาอยู่หากินเก่งอยู่เนาะ คนขยัน
ก็พอได้อยู่
หาการกบการเขียดอยู่บ่ ตกค่ำคืนมาก็ไปอยู่บ่เจ้ากัน
ก็ ไปอยู่
ส่วนหลายหาก้านยังน้องอยู่แถวทางบ้านเจ้า
แถวนี้มีแต่ตั๊กแตนอันเขียด
อ๋อตั๊กแตนเนี่ยคักเนาะ
โดย
แตนยา แตนเขียว กั้นตามป่าตามดงไว้นี่บ่เนาะ
โดยแถวมุงได้เขาดุดเป็นเดินแล้วก็ไปก้านแบบใบไม้มันขึ้น
หาอยู่หากินแบบธรรมชาติเฮาเนาะ
โดย
พักนั่นก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง ตรงนี้ก็หยุดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้นี่เนาะไก่เจ้าบ่ตัวนี้ฮะ
โดย
โอ้งามแท้คือไก่ป่าแท้นี่เนาะ
ไก่ตอน
เป็นไก่โตวะ
โดย
โอ้มีมันงามเนาะ อยู่ป่าไม้เนาะหม่องเจ้าอยู่ คือหกแท้เนาะสิบ่มีงูมีหยังเข้าบ่ หม่องเจ้านอน
ก็ ทางอยู่อันนี้ก็ ค่อยๆทางไปแหละ
บ่
ว่างจากมาแต่ตัดฟืนแล้วก็ เสียไปทีละน้อย
คอยอันบูรณะไปเนาะ
โดย
คอยเฮ็ดคอยแปลงไปหม่องเฮาส้นเฮาเซา มันว่าหกเดี๋ยวงูมาเนาะ มันใกล้ป่าครับ งูเงี้ยว จกมีบ่
บ่มีแหละมีแต่หมากเหี้ยนๆมันนี่แหละ
เออเหี้ยนแท้นี่
ยังบ่ได้ซื้อ
หมากเท่าไรน้องหมากจกกันซื้อใหม่
จักยังบ่ได้เคยซื้ออีกเทื่อ
ฮอดบ่หมากละแสน
บ่ฮอดดอก
ประมาณ50เนาะ
โดย
กาแค่บ่
มีแต่กาแขแหละ
ปาดโถ่สิเฮ็ด ขุดได้บ่นี่ อันนี้หมากจกเจ้าบ่อันนี้น่ะ
บ่มันจกเขาแบบเขาถิ่มแล้วก็เก็บมาซื่อๆ
คันว่ามีเครื่องอยู่ว่าไปหันค่าให้เขาตัดนี่เนาะ
โดย
ให้อันเขาเจ้าตัดปุ๊บนี่ก็ไปเกียร์ใหม่นี่อันนี้ก็จะใช้งานได้ปกติ ไปตัดใหม่ นี่ว่า แต่หมักจกที่สิใช้งานแบบสะดวกนะบ่มีเด้อตอนนี้เนาะ
มีหมากน้อยแหล้วของลุงอันนี้เด้เพิ่น มาบัดยามอยากเสียแล้วก็ไปยืมนำเพิ่นเลย
โอ้ย ยุงกัดหัวเข่าเนาะ <laughs> ยุงหลายเนาะ ของเจ้าอยู่ขนาดตอนเว้นก็ ใกล้ป่าคือว่านะ กกไม้นี่ตัดเอาโลดไปยังเนาะ
มันก็บ่มีหุ้มคันว่าตัดออก
อ๋ออย่าว่าเฮ็ดห่มบ่
โดย
อย่าว่ามันอันนี้พุ่นเนาะ สีนออกก็ได้นี่
มีแต่ตัดมันต่ำๆนี่ออก
สีนออกพอมันเป็นนิดจังหน่อยเนาะ
โดย
เพราะว่ามันหก นี่แหละแถวริมนี่แหละหม่องเจ้าอยู่นี่ เอาผ้าเอาหยังมาทางนี่จังหน่อยเนาะ หม่องชนหม่องเสามันจะได้เป็นงูเงี้ยวเข้าไปหม่องนอน จังหน่อยวัดนอน มามีเมื่อยบัด <laughs> จับผ้าห่มมาบัดนอนคดโงดอยู่ได้ <laughs> เอาผ้ามาถางนำ เครื่องมือเจ้าตัวนี้เนี่ย มีอย่างแน่น้องตัวนี้ฮะ ที่ตัดไม้ตัดหยังฮะ ตัดถ่านฮะ
บ่มีหยังมีแต่ผ้าแล้วก็เลื่อยก็มีแต่ยืมเอานำเพิ่น ยืมเอานำใกล้นะ
อ๋อเดือยยืมของเพิ่น
โดย
เดือยเงาะเฮานี่บ่
แบบเลื่อยเงาะนี่แหละ เลื่อยอันนั้น
โดย เอาง่ายๆจะคือมีแต่ของเพิ่นเนาะ
โดย
ผ้านี่มีบ่ผ้ากะ
ผ้าก็ผ้าน้อยบ่
ผ้าน้อย
ผ้าก็บ่ได้ใหญ่ พอแบบได้ตัดเครือซื่อๆตัดไม้ใหญ่ก็บ่ได้
มันหลวงน้อยเนาะ
โดย
ดูแต่เลื่อยนี่ก็บ่มี <laughs> เนาะอันเลื่อยนี่เลื่อยเงาะที่เจ้าใช้ยืมของลุงเจ้านี่เท่าไหร่นะ
จักบ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นว่าอันประมาณ 40-50 พันว่า
40-50 พันเนาะ
โดย
อ๋อ โดย โอเคเนาะสามเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้เจ้าไปซื้อเลื่อยเด้อ
โดย
โดยไปซื้อเครื่องมือไปตัดไม้ตัดตอกเนาะทำมาหากินของเจ้า
โดย
ประมาณดวงละ40-50เนาะ
โดย
ไปซื้ออยู่ห้างค้านี่มีอยู่ในบ้านเฮาเนาะ
อยู่ตลาดหลักแปดพุ่นแหละ
ตลาดหลักแปดบ่
โดย
อ๋อ ก็ได้เรื่อยแล้วก็คำว่ามันเดือเจ้าก็ซื้อผ้ามาเลยก็ได้เด้อ
โดยผ้าจะบ่แม่นดวงแสนหนึ่งพุ่นบ่
โอ้แพงอยู่ได้ซะเนาะ
โดย
เอาเลื่อยก่อนก็ได้ซะเนาะ
โดย
โดยเลื่อยนี่ก็สำคัญเพราะว่าผ้าเจ้ามีอยู่แล้วหลวงน้อยนึงเนาะ
โดย
เพราะว่าไปตัด
พอได้ตัดเครือ
แม่นเพราะว่าอันไปตัด
แบบไม้วิจังมัน เกี่ยวกับมันไม้อันตัวเราสิตัดนั่นแหละ
โดย
ก็ถางออก ก็ตัดสะดวกบัดนี้
ไปตัดไม้ใหญ่ยังว่าใช้เลื่อยดึงด้วยเนาะ
โดย
<laughs> แม่นนั่นแหละ นึกว่ามีเป็นเลื่อยเป็นของตัวเองบ่มีเนาะที่ผ่านมาก็มีแต่ยืมของเพิ่น
โดย
โอ้โดยเพราะว่าอ้ายก็มาแต่พุ่นแหละมาเบรกก็บ่ได้ถามน้องจักเทื่อว่านึกว่ามีเป็นของตัวเองเนาะ มีอย่างเด้อมักจกก็ยืมของเจ้ากินเหียนนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้นั่นได้อยู่อันนี้น่ะเนาะคันว่าเจ้าไปห้างค้านี่ก็
โดยได้อยู่แต่ว่า
ให้กระเจ้าไปตัดออกเด้อล่ะเด้อ นี่ไปตัดออกนี่ให้กระเจ้าเกียร์ แล้วก็เฮ็ดล่ามดีๆนะจังหน่อยใช้งานได้นี่ ทางหญ้าทางหม่องที่ส้นที่เช้าหม่องเจ้าอยู่นี่ ได้ ตอนแดงน่ะสิไปตัดไม้เนาะ
โดย
โอ้ดูคันว่า เจ้าอ้ายเอาเงินให้เจ้าไปซื้อตัวนี้กับแรงกับไปใช้งานได้เลยซะเนาะ
โดย
โอเคเนาะซะเนาะตัวนี้จักโมงนะฮะ ยินว่าโอ้สิ4 โมงแรงแล้วอันนี้เนาะแป๊บเดียว <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปใส่มาใส่อยู่เนาะ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย โอเคซะเนาะเดี๋ยวอัน อ้ายสิเอาเงินให้100,000 กีบเด้อน้องเด้อ
โดย
ไปซื้อเดือยตัด นั่นทำมาหากินเจ้าเนาะตัดท่านนั่นแหละ
โดย โดย
ไปเพราะว่ามันค่ำแล้วเจ้าว่าสิไปเฮ็ดเวียกอีกเนาะ เจ้าก็อ้ายสัมภาษณ์แล้วเจ้าก็ ไปซื้อมาเด้อเด้อ
โดย
เด้อน้องอ่ะ ไปซื้อเด้อเครื่องทำมาหากินเจ้าเด้อ
โดย
โดย แต่ว่ามันบ่เข้าก็ซื้อเล็กสีมันก็ได้ค่อยปัดค่อยแปลงเอาเนาะ
โดย
โอเคเนาะสิเนาะอ้ายก็สิขอตัวเดินทางก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เด้อเงินอันจำนวนนี้ก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าเนาะ
โดย
โดยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นได้มาสนับสนุนคนขยันทำมาหากิน โดยแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกนาม เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละเนาะ โดยจังไดก็ ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่น้องเนาะจักใจเนาะ
ขอบใจเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
เออนะจังไดก็ไปชี้แจงซื้อเรือซื้อหยังให้เรียบร้อยเด้อน้องเด้อ
โดย
ของตัวเองแล้วก็ สิง่ายเนาะเพราะว่า
โดย
ไปทุกเทื่อก็มีแต่ยืมเพิ่น ก็ยากเพิ่นเทื่อเพิ่นบ่ให้ยืมเดี๋ยวก็ยากอีก
โดย
<laughs> เนาะ เอออ่ะโอเคเนาะสเนาะอ้ายกลับกันเด้อ
โดย
เด้อเด้ออ่ะสู้ๆเด้อ เด้อเด้ออ่ะสบายดีพี่น้องเนาะ
สวัสดี
เอออ่ะน้องธงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็มาเยี่ยมมาทัด มายามอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อเด้อ ถือว่าขยันเนาะตัดฟืนตัดเตาคือเก่าเนี่ยพี่น้องอ้ายขอไม้เนี่ยเนาะ โอเคเด้อ โอเคพี่น้องเนาะ น้องธงก็ คือเก่าพี่น้องเนาะเฮ็ดทาน บุกทานคือเก่าพี่น้องเอ้ย อาชีพเฮ็ดการก่อสร้างก็ช่วงนี้ก็หยุดไปก่อนพี่น้องเนาะ ที่ส้นที่เช้าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่า ช่วงหน้าฝนพี่น้องเนาะมันก็ เป็นหญ้าก็สิรกแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าน้องธงมันก็ บัวแปลงพัด ทำความสะอาดอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาผ้าเอาหยังมาถางอยู่ เพราะว่าบ่เชียงอยากให้เพิ่นให้น้องธงนั่นถางอีกจักหน่อยพี่น้องเนาะ หน้าบ้านน่ะหยังนี่แหละเพราะว่ามันรกแล้วเดี๋ยวสิมีงูแง้วเข้าไปหม่องที่ส้นที่นอนหม่องเพิ่นนอนเนาะเดี๋ยวสิอันตรายพี่น้องเอ้ย จังไดก็ บ่เชียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยน้องธงเนาะ หลายๆคนหลายๆพ่อแม่พี่น้องอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศอาจจะฮู้กันดีพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ หยุดพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ หยุดพักผ่อนนอนพักผ่อนแล้วก็สิ ค่ำจักหน่อยก็สิไปตัด ไม้มาเฮ็ดเตาอีกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า หนึ่งมาพี่น้องเนาะ เลื่อยตัดไม้ เลื่อยตัดไม้น้องธงนี่บ่มีพี่น้องเอ้ย โดยบ่เชียงก็ถามเพิ่นเพิ่นแต่ยืมของลุงว่าซั่น โดยอันนี้ก็ยากพี่น้องเนาะ โดยบ่เชียงก็ มอบเงินจำนวน 100,000 กีบพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปให้เรานำไปซื้อเลื่อยมาเนาะ มอบให้เราไปซื้อเลื่อยมาเป็นของตัวเองเลยบ่ต้องไปยืมของหมู่พี่น้องเอ้ยโดยเลื่อยนี่ก็สิประมาณ50,000 กีบหรือ 40,000 นี่แหละพี่น้องเนาะโดยเงินจำนวนที่เหลือต่อไปก็ให้เราชี้แจงใช้จ่ายใน ของเราเองเลยพี่น้องเอ้ย โดย จังไดกาบ่เสียงก็ขอชื่นชมกับน้องธงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ยังโสดยังอยู่ผู้เดียวอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้คบกับไผทางใดดอกเนาะอายุเพิ่นก็ยัง18 19 ปีหนึงพี่น้องเอ้ย ดูเพิ่นก็ค่อยสร้างสา ประคับประคองตัวเองไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยน้องธงกันเนาะ โดยโอเคพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยโดยที่ให้การสนับสนุนช่องของบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็บ่เสียงก็มอบเงินจำนวน 100,000 กีบให้น้องธง ให้ไปซื้อเลื่อยเนาะ ไปตัดไม้มาเฮ็ดเตาเราพี่น้องเอ้ย โดยเพราะอาชีพเราก็คือดักๆก็คือเฮ็ดถ่านเฮ็ดเตาในที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ โดยบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ก็ขอให้ทางผู้ใหญ่จงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะสาธุโดย โอเคพี่น้องเนาะสิ่งที่ขาดไปบ่ได้บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศที่เข้ามาติดตามได้รับชมคลิปน้องธงและให้กำลังใจน้องธงโรยมาตลอดและบ่เสียงโรยมาตลอดพี่น้องเอ้ยจังใดก็ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิดสุขุสุคนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี